เบา Podcast เรื่องเล่าที่อยากให้คุณใจเบาก่อนนอน สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ มาพบกับทุกคนในค่ำคืนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะอยากจะมาชวนคุยเรื่องของบทเรียนชีวิตนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิต มักจะเป็นในช่วงไหนคะ โดยส่วนตัวของแดงนะ มักจะเป็นช่วงที่ ทำอะไรผิดพลาด ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ตอนที่ป่วย ตอนที่ทุกข์ ตอนที่ไม่สบายนะคะ จะบอกว่าบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ตอนที่เราเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นกับชีวิตเนี่ย มันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราแบบก้าวกระโดดมากๆเลยค่ะ แล้วมันเป็นบทเรียนที่มีค่า ไอตอนที่เราเจออยู่เนี่ย เราอาจจะไม่รู้หรอกว่า เอ้ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะ ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ เราอาจจะกำลังเศร้าอยู่นะคะ แต่เชื่อสิคะว่าพอเวลาผ่านมา ถ้าเราทำใจได้เร็วนะคะ แล้วเรามองย้อนกลับไปว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย หรือความเจ็บป่วยโรคภัยก็ตามเนี่ย มันจะเป็นสมบัติเฉพาะตัวของเราเลยนะคะ คราวนี้มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่แดงนึกถึงอยู่บ่อยๆเลยค่ะ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะคะ เป็นบทเรียนชีวิตที่นักเรียนคนหนึ่งได้เรียนรู้จากคุณครูคนหนึ่งที่กำลังจะจากไปนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเคยอ่านไปแล้ว1ครั้งเนาะ เผื่อใครไม่ได้ฟังลองไปย้อนฟังกันได้นะคะ แต่วันนี้จะหยิบมาอ่านให้ฟังอีกบทหนึ่ง นำมาจากหนังสือชื่อ Tuesdays with Morrie นะคะ วันอังคารแห่งความทรงจำกับครูมอรี่ บทเรียนหนึ่งที่แดงชอบมากๆ แดงว่าแดงชอบที่สุดเลยค่ะ จากเล่มนี้เป็น บทเรียนที่เขาได้ไปเรียนกับคุณครูในวันอังคารที่ 12 นะคะ เราคุยกันเรื่องการให้อภัย แดงนำมาฝากไปฟังกันค่ะ จงให้อภัยตัวเองก่อนที่จะตายจากไป แล้วจงให้อภัยผู้อื่น หลังจากการสัมภาษณ์รายการ Nightline ได้ 2-3 วัน ในวันที่ฟ้าฉ่ำฝนและมืดครึ้ม ครูมารีนอนซุกอยู่ใต้ผ้าห่ม ส่วนผมนั่งอยู่ที่ปลายเท้าของครู และจับเท้าอันหยาบกระด้าง งองุ้ม และมีเล็บเท้าเป็นสีเหลืองของครูไว้ ผมควักโลชั่นออกจากกระปุกเล็กๆ ถูบนฝ่ามือไปมาแล้วเริ่มนวดข้อเท้าให้ครู นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเฝ้าดูพวกผู้ช่วยทำให้ครูมาเป็นแรมเดือน และตอนนี้ผมรับอาสานวดให้เอง ผมพยายามหน่วงเหนี่ยวครูไว้ให้นานที่สุด เพราะโรคที่ครูเป็นทำให้ขยับนิ้วเท้าไม่ได้ แต่ครูก็ยังรู้สึกเจ็บเท้าอยู่ การนวดเฟ้นจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้เบาบางลง ครูมารีชอบให้คนมาสัมผัสแตะต้องตัวอยู่แล้ว ในยามนี้อะไรที่ผมทำให้ครูมีความสุขได้ ผมก็จะทำ มิช ครูเรียกและกลับไปเข้าเรื่องการให้อภัย ไม่มีเหตุผลที่จะเอาแต่อาฆาตจองเวรหรือเอาแต่ดื้อรั้นกันไม่รู้จักจบสิ้น ครูถอนใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครูเสียใจที่สุดในชีวิตเลย ทั้งเรื่องทิฐิหรือความทะนงตัวก็ตาม เพราะอะไรเราถึงทำแบบนั้น ผมถามครูถึงความสำคัญของการให้อภัย ผมเคยดูภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องที่มีฉากหัวหน้าครอบครัวนอนรอความตายอยู่บนเตียง แล้วเรียกหาลูกที่เคยมีปัญหาระหว่างกันมาปรับความเข้าใจ เพื่อให้บิดาเดินทางไปสู่ความตายได้อย่างสงบ ผมสงสัยว่าครูมอรี่เคยคิดอยู่ลึกๆบ้างหรือไม่ ว่าต้องกล่าวคำขอโทษก่อนจะสิ้นใจ ครูมอรี่พยักหน้า เธอเห็นรูปปั้นนั่นไหม ครูเอียงศีรษะไปทางรูปปั้นครึ่งตัว ซึ่งวางอยู่บนหิ้งที่ผนังอีกฟากหนึ่งของห้องทำงาน ผมไม่เคยสังเกตดูรูปปั้นที่หล่อด้วยบรอนซ์นั้นอย่างจริงจังสักที เป็นรูปปั้นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่ง อายุราว40ต้นๆ สวมเนคไท มีผมปลอยหนึ่งตกลงมาปรกหน้าผาก รูปครูเอง ครูมอรี่พูด เพื่อนของครูคนหนึ่งชื่อนอร์แมนเป็นคนปั้นให้เมื่อสัก30ปีมาแล้วกระมัง เราเคยทำกิจกรรมด้วยกันมากมาย ไปว่ายน้ำ โบกรถไปนิวยอร์ก เขาพาครูไปที่บ้านเขาที่เคมบริดจ์ แล้วปั้นรูปครูที่ห้องใต้ดิน เขาใช้เวลาปั้นอยู่หลายสัปดาห์เพื่อให้มันออกมาดี ผมมองใบหน้ารูปปั้นนั้นอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วรู้สึกประหลาดใจ เมื่อได้เห็นรูปปั้นภาพสามมิติของครูมอรี่ที่ยังดูแข็งแรงและหนุ่มแน่น ดูเหมือนครูกำลังเฝ้ามองพวกเราคุยกัน แม้ว่าหุ่นนี้จะทำด้วยบรอนซ์ แต่สีหน้านั้นยังแสดงความมีอารมณ์ขันอยู่ในที เพื่อนของครูคนนี้ปั้นหุ่นได้อย่างเข้าถึงส่วนหนึ่งของความเป็นครูเลยทีเดียว ที่น่าเศร้าก็คือ ครูมอรี่พูด นอร์แมนกับภรรยาย้ายไปอยู่ชิคาโก ต่อมาไม่นานชาร์ลอตต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ แต่นอร์แมนกับภรรยาไม่ได้ติดต่อมาหาเราเลย ครูรู้ว่าเขารู้เรื่องการผ่าตัด ทั้งชาร์ลอตและครูรู้สึกเสียใจมาก เพราะพวกเขาไม่เคยโทรมาถามไถ่เลยสักนิด ว่าชาร์ลอตเป็นอย่างไร เราจึงตัดความสัมพันธ์กับพวกเขา หลายปีผ่านไปครูได้พบกับนอร์แมนอีกหลายครั้ง เขาพยายามขอปรับความเข้าใจกับครู แต่ครูไม่ยอมรับคำอธิบายของเขา ครูมีทิฐิมากเกินไป จนไม่สนใจใยดีเขา เสียงครูสั่นเครือ มิช นอร์แมนเป็นมะเร็งตายเมื่อไม่กี่ปีมานี้ ครูรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีโอกาสได้เจอเขา และยังไม่ได้ให้อภัยเขาเลย ครูรู้สึกทุกข์ทรมานใจมากเลยในเวลานี้ ครูร้องไห้อย่างเงียบๆ ศีรษะของครูเอนไปข้างหลัง หยาดน้ำตาของครูจึงรินไหลผ่านร่องแก้มก่อนไปถึงริมฝีปาก เสียใจด้วยครับ ผมพูดขึ้น อย่าเสียใจเลย ครูพึมพำ การร้องไห้มันไม่เป็นไรหรอก ผมยังคงนวดโลชั่นไปตามข้อนิ้วเท้าอันด้านชาของครู ครูร้องไห้ต่ออีก 2-3 นาที ร้องไห้เพียงลำพังให้กับความทรงจำของตัวเอง ไม่ใช่เฉพาะคนอื่นเท่านั้นนะมิสที่เราต้องให้อภัย ครูพึมพำออกมาในที่สุด เราต้องให้อภัยตัวเองด้วย ให้อภัยตัวเองหรือครับ ใช่ ให้อภัยสำหรับสิ่งที่ไม่ได้ทำ ให้อภัยสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่น่าจะได้ทำ อย่าไปยึดติดอยู่กับความเสียใจในสิ่งที่น่าจะเกิด แต่มันก็ไม่ได้เกิด มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เมื่อถึงเวลาที่เธอเป็นอย่างครูในตอนนี้ ครูมักฝันว่าตัวเองน่าจะทำงานได้มากกว่านี้ หรือเขียนหนังสือออกมาได้มากกว่านี้ ครูเคยลงโทษตัวเองที่ไม่ได้ทำเช่นนั้น ตอนนี้ครูเห็นแล้วว่าการทำอย่างนั้นไม่เป็นผลดีต่อครูเลย แต่สิ่งที่ควรทำคือการสร้างสันติสุข เธอต้องสร้างสันติสุขให้กับตัวเอง และกับทุกคนที่อยู่รอบตัวเธอ ผมโน้มตัวลงเพื่อเอากระดาษทิชชู่ซับน้ำตาให้ครู ครูกระพริบตาแล้วหลับตาลง ลมหายใจของครูดังคล้ายเสียงกรนเบาๆ อภัยให้กับตัวเอง อภัยให้กับคนอื่น อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปวันแล้ววันเล่านะมิช ใช่ว่าทุกคนจะมีเวลาอย่างที่ครูมี ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีอย่างนี้ ผมโยนกระดาษทิชชู่ลงในตะกร้า แล้วกลับมานวดเท้าให้ครูต่อ ผมกดหัวแม่มือลงบนหนังแข็งๆของครู แต่ครูยังไม่รู้สึกอะไรเลย นี่นะหรือโชคดี มิช จำเรื่องแรงดึงของสิ่งที่ตรงกันข้ามกันได้หรือเปล่า จำได้ไหมว่าสิ่งต่างๆมักดึงกันไปคนละทิศคนละทาง จำได้ครับ ครูคร่ำครวญให้กับเวลาซึ่งเหลือน้อยลงไปทุกที แต่ครูก็ดีใจที่เวลาอันน้อยนิดนี้ช่วยให้ครูได้มีโอกาสได้แก้ไขสิ่งต่างๆ เรานั่งเงียบๆกันอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่ง ในขณะที่สายฝนโปรยปรายกระทบกับหน้าต่าง ต้นชบาตรงด้านหลังศีรษะของครูยังคงเติบโตดีอยู่ ถึงแม้ต้นจะเล็กแต่ก็แข็งแรง มิช ครูมอรี่พึมพำ ครับ ผมนั่งนวดเท้าครูจนเพลินไป มองดูครูสิ ผมเหลือบตาขึ้นมองและสบตากับครู ซึ่งจับจ้องมองมาที่ผมอย่างแน่วแน่ ครูไม่รู้ว่าเพราะอะไรเธอถึงหวนกลับมาหาครูอีก แต่ครูอยากบอกกับเธอว่า ครูหยุดไปครู่หนึ่ง น้ำเสียงสั่นเครือขึ้นมา ถ้าครูมีลูกชายได้อีกสักคน ครูคงดีใจถ้าลูกของครูจะเป็นเธอ ผมหลบตาลงต่ำและบีบนวดเนื้อที่กำลังจะตายตรงเท้าของครู ชั่วขณะนั้นผมรู้สึกกลัวว่าการรับคำพูดของครูจะกลายเป็นการทรยศพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเอง แต่พอผมเหลือบตาขึ้นดูก็เห็นครูมอรี่ยิ้มทั้งน้ำตา ผมจึงได้รู้ว่าในเวลาเช่นนี้มันไม่ใช่เรื่องการทรยศอะไรทั้งนั้น แต่สิ่งที่ผมกลัวอยู่ในยามนั้นก็คือ ผมกลัวการกล่าวคำอำลา อย่าให้ชีวิตของเราต้องติดค้างนะคะ ถ้าเรายังคงโกรธใครอยู่กระทั่งตัวเราเอง ให้อภัยตัวเองและคนอื่นนะคะ ให้อภัยเพื่อตัวเราเองที่เบาขึ้นค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีค่ำคืนที่ดีนะคะ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ